แต่ถ้าหากว่าใครนะเป็นสิว รักษายังไงก็ไม่หาย หาหมอสกินที่ไหนมาหลายที่ก็ไม่ยอมหาย แนะนำว่าลองไปตรวจฮอร์โมนดูบ้างนะคะ เรามีความผิดปกติของฮอร์โมนหรือเปล่า มีภาวะ พี ซี โอ เอส หรือเปล่า ทำยังไงให้หน้าใสไร้สิว โดยเฉพาะช่วงมีประจำเดือน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ สาวๆ หลายๆคนอาจจะเจอปัญหานี้อยู่นะคะ เบื่อจังเลย มีประจำเดือนทีไรสิวมาทุกที ไม่ว่าจะเป็นสิวเสี้ยน สิวหัวดำ สิวหัวหนอง บางคนเนี่ยเจอสิวอักเสบ สิวหัวช้างด้วยนะคะ ขึ้นกันทั่วไปหมด ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก คาง แก้มนะคะ บางคนเนี่ยขึ้นไปถึงลำตัวด้วย รักษาของเก่ายังไม่ทันหาย เดือนนี้มากันอีกแล้วนะคะ อ่ะในคลิปนี้เรามาฟังกันนะคะ ว่าทำยังไงให้หน้าใสไร้สิวโดยเฉพาะช่วงมีประจำเดือน ก็ต้องบอกนะคะว่าสิวกับวัยรุ่นเนี่ยมันเป็นของคู่กันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ถ้าช่วงเป็นวัยรุ่นเนี่ยฮอร์โมนมันพุ่งพล่าน ฮอร์โมนมันสูง ฮอร์โมนมันสวิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มันก็มีสิวได้ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย ช่วงมีประจำเดือนนะคะสิวขึ้นกันกระหน่ำเลยนะ หลายๆคนนะคะ ในช่วงเป็นวัยรุ่น อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องที่พบได้ แต่ประเด็นที่น่าเป็นห่วงก็คือสำหรับสาวๆที่เป็นวัยทำงานแล้วเนี่ย ฮอร์โมนเนี่ยไม่พุ่งไม่พล่านแล้วนะ ฮอร์โมนค่อนข้างจะคงที่แล้ว แต่ทุกรอบเดือนที่มีประจำเดือนดันเป็นสิว
Okay. Yeah.
เรียกว่าสิวประจำเดือนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยโตแล้วฮอร์โมนคงที่แล้ว การเป็นสิวทุกครั้งที่มีประจำเดือนน่ะ มันคงไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ สิวประจำเดือนนะคะ เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุค่ะ แต่สาเหตุหลักๆนะคะ ก็คือมาจากฮอร์โมนที่มันแปรปรวนในช่วงที่เรามีประจำเดือน แต่ก็ยังมีสาเหตุอื่นๆอีกนะคะ ที่เป็นสาเหตุสำคัญ นั่นก็คือพฤติกรรมการดูแลสุขภาพผิวของเราเนี่ยแหละค่ะ สิวประจำเดือนนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงก่อนมีประจำเดือน แล้วก็ระหว่างที่เรามีประจำเดือน ซึ่งโดยปกติแล้วสาเหตุหลักของสิวประจำเดือนมันก็มาจากฮอร์โมนจริงๆค่ะเพราะว่าในช่วงมีประจำเดือนนะคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจน ที่เป็นฮอร์โมนของเพศหญิงเนี่ย มันจะเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ทำให้เกิดอาการบวมน้ำภายในเซลล์ ทำให้รูขุมขนเล็กลง ต่อมไขมันมันก็เลยอุดตันได้ง่ายนะคะ ก็เลยทำให้สาวๆเป็นสิวกันได้ง่ายขึ้นในช่วงมีประจำเดือน แต่อย่างที่บอกนะคะว่าสิวประจำเดือนไม่ได้มาจากฮอร์โมนอย่างเดียวนะคะ เพราะหลายๆคนเนี่ยช่วงมีประจำเดือนเขาก็ไม่ได้เป็นสิวนะคะ แต่บางคนเนี่ยพฤติกรรมการดูแลผิวนี่แหละเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เป็นสิวประจำเดือนได้ ซึ่งสิวประจำเดือนนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นได้หลายที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคาง เป็นแก้ม หน้าผาก แล้วก็แผ่นหลัง ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสิวอุดตันกับสิวอักเสบ สิวอุดตันก็ได้แก่สิวอุดตันที่หัวปิด หรือว่าสิวหัวขาว สิวแบบนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นสิวที่นูนออกมาจากผิวเล็กน้อย อีกอย่างหนึ่งก็คือสิวอุดตันหัวเปิดหรือว่าสิวหัวดำ ลักษณะของมันนะคะ จะเป็นสิวอุดตันขนาดเล็กที่บริเวณตรงกลางของสิวเนี่ย จะมีสิ่งสกปรกที่เกิดจากการฝังตัวสะสมอยู่เป็นสีดำๆค่ะ ชนิดที่สองนะคะ ก็คือสิวอักเสบ ก็ได้แก่สิวหัวหนอง สิวตุ่มนูนแดง แล้วก็สิวตุ่มนูนแดงขนาดใหญ่ ซึ่งสิวทั้งสามแบบนี้นะคะ สิวอักเสบทั้งสามแบบนี้นะคะ ไม่ควรจะบีบออกมาเด็ดขาด เพราะนอกจากจะทำให้เจ็บแล้ว ยังทำให้เกิดแผล แล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อ คำแนะนำก็คือควรจะทายาแล้วก็รอให้มันหายเอง ยุบไปเอง ไม่ควรจะบีบมันค่ะ แล้วอะไรบ้างที่มันทำให้ฮอร์โมนของเราแปรปรวนจนทำให้เราเป็นสิวนะคะ หนึ่งนั่นก็คือช่วงมีประจำเดือนฮอร์โมนแปรปรวน สองนั่นก็คือคนที่มีความเครียดค่ะ เครียดมากเกินไป เครียดสะสม อันนี้ก็ทำให้ฮอร์โมนแปรปรวน หรือสามนะคะ ก็คือในคุณแม่ตั้งครรภ์ ช่วงที่ตั้งครรภ์เนี่ยฮอร์โมนเรามันก็แปรปรวนด้วย และสี่นะคะ ก็คืออาจจะป่วยเป็นโรคบางโรคค่ะ ที่ทำให้ฮอร์โมนแปรปรวนและแสดงอาการมาด้วยเป็นสิว นั่นก็คือโรคถุงน้ำรังไข่หลายใบ หรือ พี ซี โอ เอส ซึ่งโรคนี้นะคะ นอกจากจะทำให้ฮอร์โมนแปรปรวนแล้ว ยังทำให้ต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกติด้วย แล้วก็มีอาการอื่นๆตามมาด้วยนะคะ นอกจากเป็นสิวแล้ว ยังพบว่าเป็นสิวผิวมัน ขนดก แต่ว่าศีรษะล้าน ผมบาง มีพุง ประจำเดือนผิดปกติ และถ้าเป็นนานๆไม่ได้รับการแก้ไข ก็อาจจะทำให้เป็นเบาหวานในอนาคตได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นสิวเพราะ พี ซี โอ เอส หรือถุงน้ำรังไข่หลายใบเนี่ย อันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่ากลัว จำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่การรักษาสิวนะคะ แต่ต้องรักษาภาวะฮอร์โมนแปรปรวน ภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบ หรือ พี ซี โอ เอส ด้วยค่ะ เป็นสิวจาก พี ซี โอ เอส นะคะ ให้หาหมอผิวหนังยังไงก็ไม่หายค่ะ เพราะมันไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุ ไม่ได้รักษาที่ฮอร์โมนที่ผิดปกติ และปัจจัยที่สองนะคะ คือปัจจัยภายนอกหรือมาจากพฤติกรรมของเราเนี่ยแหละค่ะ พฤติกรรมอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้เราเป็นสิว โดยเฉพาะสิวช่วงมีประจำเดือน หนึ่งเลยก็คือคนที่ชอบกินน้ำตาล ชอบหวาน เพราะการกินหวานบ่อยๆ มันจะทำให้ร่างกายของเรานะคะ หลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมามากผิดปกติ ยิ่งไปกระตุ้นให้ต่อมไขมันใต้ผิวหนังผลิตน้ำมันออกมามากขึ้นด้วยค่ะ แล้วน้ำตาลนะคะ ยังเป็นสารกระตุ้นการอักเสบตัวสำคัญเลยค่ะ หรือสองนะคะ สำหรับคนที่เคยกินยาคุม แล้วหยุดกินยาคุม จะสังเกตว่าช่วงที่กินยาคุมเนี่ย หน้าเนียน ผิวเนียน ดูแบบอวบอิ่มผิวพรรณเปล่งปลั่งผ่องใส นั่นมันเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยฮอร์โมนของเรามันถูกควบคุมโดยยาคุมค่ะ มันทำให้ร่างกายเนี่ยฮอร์โมนคงที่ได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนของเพศหญิงเข้าไปด้วย ผิวก็เลยเนียนละเอียดนะคะ หลายๆคนไม่มีสิว เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยก็เลยปรึกษาเข้ามานะคะ ว่าเป็นสิวกินยาคุมเนี่ยช่วยลดสิวได้จริงไหม อันนี้มีส่วนค่ะ ช่วยได้ค่ะ แต่การกินยาคุมเพื่อรักษาสิว อันนี้ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นสิวจากอะไรกันแน่ ถ้าเป็นสิวจาก พี ซี โอ เอส ที่พูดมานะคะ กินยาคุมไม่ได้ช่วยเลยค่ะ ทีนี้พอคนที่เคยกินยาคุมอยู่นะ แล้วผิวดีผิวละเอียดไม่มีสิว พอหยุดกินยาคุมสิวก็มา อันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ หรือพฤติกรรมอื่นๆนะคะ เช่นคนที่ชอบออกแดด ชอบอยู่กลางแจ้ง โดนแสง ยู วี กระตุ้นบ่อยๆ ก็ทำให้เป็นสิวได้ คนที่สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ และอีกอย่างก็คือการใช้สกินแคร์ที่ไม่เหมาะสมกับผิว เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้สาเหตุแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ ไม่อยากเป็นสิวช่วงมีประจำเดือน โดยเฉพาะสาววัยทำงานนะคะ ที่ฮอร์โมนมันน่าจะคงที่ได้แล้ว เราไม่ใช่วัยรุ่นที่ฮอร์โมนพุ่งพล่านแล้วนะคะ ก็ไม่ควรจะมีอาการเป็นสิวช่วงมีประจำเดือนได้แล้ว ถ้าเป็นเนี่ยต้องหันมาดูตัวเองว่าพฤติกรรมการดูแลผิวของเรา พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรามันเป็นยังไงนะคะ ถ้าหากว่าพฤติกรรมไม่ดีก็ปรับซะ ใครที่ชอบกินของหวานก็ลดลดลงหน่อย เครียดมาก นอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอ ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เป็นประจำนะคะ อันนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ แล้วก็หันมาดูแลผิวตัวเองนะคะ ล้างหน้าให้สะอาด เลือกสกินแคร์ที่เหมาะสม ก็ลองไปหาข้อมูลกันดูว่าเราเป็นผิวประเภทไหน ควรใช้สกินแคร์แบบไหนให้มันเหมาะกับผิวของเรา แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะบอกก็คือสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผิวมันนะคะ แล้วผิวมันเนี่ยมักจะเป็นสิว ก็ไม่อยากจะทาครีมบำรุง ไม่อยากทาครีมกันแดด เพราะแม่จ๋าก็เคยเป็นตอนวัยรุ่น เป็นคนผิวมันนะคะ โดยเฉพาะ T-zone ครีมบำรุงผิวไม่ค่อยทาค่ะ ยิ่งทาหน้ายิ่งมัน ครีมกันแดดไม่ทาเลยค่ะ ยิ่งทาหน้ายิ่งมันนะคะ อย่างที่บอกว่ารังสี ยู วี กระตุ้นให้เราเกิดสิวได้ ยิ่งไม่ทาครีมกันแดดก็ยิ่งเป็นสิว สาเหตุที่ผิวมันเราต้องมาดูนะคะ ถ้าหากว่าผิวเราเนี่ยมันขาดความชุ่มชื้น ขาดการบำรุง ขาดน้ำ มันจะทำให้ต่อมไขมันผลิตน้ำมันออกมามาก เพราะมันรู้สึกว่าผิวของเราเนี่ยมันขาดความชุ่มชื้น มันต้องการน้ำมัน มันก็เลยยิ่งสร้างความมัน แต่ถ้าหากว่าเราหันมาให้ความชุ่มชื้นกับผิว ป้องกันแสงแดดให้กับผิว ต่อมไขมันมันก็จะทำงานลดลงค่ะ หน้ามันมันก็จะลดลงนะคะ สิวมันก็จะลดลงไปด้วยค่ะ ก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะคะ เทคนิคในการดูแลผิวยังไงไม่ให้เป็นสิว ช่องต่างๆที่ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำกันไว้นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครนะเป็นสิว รักษายังไงก็ไม่หาย หาหมอสกินที่ไหนมาหลายที่ก็ไม่ยอมหาย แนะนำว่าลองไปตรวจฮอร์โมนดูบ้างนะคะ เรามีความผิดปกติของฮอร์โมนหรือเปล่า มีภาวะ พี ซี โอ เอส หรือเปล่า แล้วถ้าหากว่ามีสัญญาณมาด้วย ผิวมัน เป็นสิว ขนดก ผมบาง มีพุง ประจำเดือนผิดปกติ อันนี้น่าสงสัยนะคะว่าอาจจะเป็น พี ซี โอ เอส ไหมนะคะ ก็ลองไปตรวจเรื่องนี้กันด้วยนะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง น้องสาวแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย